สวัสดีค่ะ มาเล่นเกมทายตำแหน่งจากภาพกันนะคะ มีอยู่ ห้า ข้อ มาดูซิว่าเราจะสามารถจดจำตำแหน่งของสิ่งของที่อยู่ในภาพได้มากแค่ไหน พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ กติกาการเล่นนะคะ หนึ่ง คือดูภาพที่กำหนดให้ สอง พยายามจดจำตำแหน่งของทุกอย่างในภาพในเวลา สิบ วินาที สาม ตอบคำถามโดยใช้เวลาคิดข้อละ ห้า วินาทีค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะจากภาพที่หนึ่ง กระต่ายอยู่ตรงไหนในภาพคะ กอไก่ กระต่ายอยู่ถัดจากสุนัข ขอไข่ กระต่ายอยู่ใต้ต้นไม้ คอควาย กระต่ายอยู่ข้างหลังแมว เฉลย ตอบข้อขอไข่ค่ะ กระต่ายอยู่ใต้ต้นไม้ ตอบถูกไหมคะ ต่อไปไปดูภาพที่สองกันเลยค่ะจากภาพที่สองนี้ แมวอยู่ตรงไหนในภาพคะ กอไก่ แมวอยู่บนโซฟา ขอไข่ แมวอยู่ถัดจากตุ๊กตา คอควาย แมวอยู่ในกล่องเฉลย ตอบข้อ กอไก่ค่ะ แมวอยู่บนโซฟา ตอบถูกไหมคะ ต่อไปพร้อมแล้วไปต่อภาพที่สามกันเลยนะคะจากภาพที่สามนี้ ถามว่า หนูอยู่ตรงไหนในภาพ กอไก่ หนูอยู่บนตู้เย็น ขอไข่ หนูอยู่หลังเนยแข็ง คอควาย หนูอยู่ระหว่างเนยแข็งและขนมเค้กเฉลย ตอบข้อ คอควายค่ะ หนูอยู่ระหว่างเนยแข็งและขนมเค้กค่ะ ต่อไปไปดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ จากภาพที่สี่นี้ ถามว่า รูปนี้อยู่ตรงไหนในภาพก็คือรูปยีราฟนี่เองค่ะกอไก่รูปอยู่บนผนัง ขอไข่รูปอยู่ถัดจากหนังสือ คอควายรูปอยู่ใต้เก้าอี้ เฉลย ตอบข้อ กอไก่ค่ะ รูปอยู่บนผนัง ต่อไปไปดูภาพสุดท้ายภาพที่ห้ากันเลยค่ะ จากภาพที่ห้าถามว่าปูอยู่ตรงไหนในภาพคะกอไก่ปูอยู่บนร่ม ขอไข่ ปูอยู่ถัดจากปราสาททราย คอควาย ปูอยู่ในน้ำ เฉลย ตอบข้อ ขอไข่ค่ะ ปูอยู่ถัดจากปราสาททราย ตอนนี้ครบทั้งห้าข้อแล้ว ได้คะแนนเท่าไหร่คะ จากคะแนนเต็มห้าขอบคุณที่ร่วมเล่นเกมด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math สวัสดีค่ะ